ซึนนี่หว่าใครซึนคะพี่ชายใจดี พี่ชายหนูใจดีนะ พี่ชายหนูเหรอพี่ชายหนูก็ใจดีนะแบบ หนูอะเพิ่งมาสนิทกับพี่ชายเมื่อคือเมื่อก่อนอะเพราะแบบ คือเมื่อก่อนแบบว่าเวลานั่งอยู่ในรถกันใช่ปะ คือหนูไม่สามารถที่จะโดนตัวพี่ชายได้แบบ คือถ้าแขนโดนกันเมื่อไหร่อะเป็นว่ามีเรื่องเป็นว่ารถแตกอะไรเงี้ยเข้าใจปะแบบเป็นว่าเอาเป็นว่าแบบทะเลาะกันจนบ้านแตกถ้าแบบมือโดนกันแขนชนกันเวลานั่งอยู่บนรถ แต่เดี๋ยวนี้แบบรู้สึกว่าสนิทกันมากขึ้นแบบกับคนกลางอะไรเงี้ย ใช่ ก็รู้สึกสนิทกับพี่มากขึ้น พี่หนูไปไหนก็ไม่รู้ผ่านไป10 วันแล้วเนี่ย หนูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่หนูไปไหนเอาจริงๆนะสนิทกันแบบใดที่ไม่รู้ว่าพี่หนูไปไหน หายไป จะอาทิตย์หนึ่งแหละ หนูเพิ่งถามพ่อเนี่ยว่าพี่ไปไหน พ่อบอกกลับวันศุกร์แต่คือหนูไม่รู้อยู่ดีว่าเขาไปไหน งง พี่ชายห่วงแน่ๆตอนนี้หรอไม่น่าป่ะไม่รู้อะอันนี้ไม่รู้เลย หนูออกจะตลกพี่เห็นแววตั้งแต่เขาดีเจใช่ไหมลูกพี่ชายรู้ยังว่าเป็น BNK รู้แล้ว เขารู้นะ เขาต้องรู้สิคือถ้าไม่รู้อย่างเงี้ยตัดพี่ตัดน้องกันเถอะเอางี้นะ พี่ชายซึน
หมด ไม่ใส่แหละ พี่ชายซึนหรือเปล่า ก็ไม่รู้อะนิดนึงมั้ง คือหนูอะก็ซึนเข้าใจป่ะแบบบ้านหนูก็ซึนกันทั้งบ้านอะไรเงี้ย